คุณเคยจินตนาการไหมว่าภาพยนตร์เพียงเรื่องเดียวจะสามารถเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของทั้งประเทศ ปลุกองค์กรแห่งความเกลียดชังที่ตายไปแล้วให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และสร้างรอยแผลเป็นในความแตกแยกที่ยังคงส่งผลมาจนถึงทุกวันนี้ นี่คือเรื่องราวของ The Birth of the Nation ภาพยนตร์เงียบจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ที่ไม่ได้เป็นแค่หนัง แต่มันคือปรากฏการณ์นี่คือหนังฟอร์มยักษ์ หรือจะเรียกว่าบล็อกบัสเตอร์ก็ได้ เรื่องแรกในอเมริกา ผลงานของผู้กำกับ ดี ดับเบิลยู Griffith ที่ได้ชื่อว่าบิดาแห่งภาพยนตร์สมัยใหม่ เขาปฏิวัติวงการด้วยเทคนิคการเล่าเรื่องที่เราทุกคนนั้นคุ้นเคยกันดีในปัจจุบัน แต่ภายใต้ความยิ่งใหญ่ทางศิลปะ มันกลับซ่อนหนึ่งในโฆษณาชวนเชื่อที่เหยียดเชื้อชาติ และอันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์เอาไว้ มันบอกเล่าถึงประวัติศาสตร์สงครามกลางเมืองในแบบที่บิดเบือน สร้างภาพให้คนแอฟริกันอเมริกันเป็นผู้ร้าย และที่เลวร้ายที่สุดมายกย่องกลุ่มคูคลักซ์แคลนหรือ เค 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 ให้กลายเป็นวีรบุรุษผู้กอบกู้ชาติ และคำถามที่สำคัญที่สุดที่คลิปนี้จะไปหาคำตอบก็คือ ภาพยนตร์เงียบขาวดำอายุกว่าร้อยปีเรื่องนี้ ปลุกชีพคูคลักซ์แคลน องค์กรที่แทบจะตายไปแล้ว ให้กลับมามีอำนาจและสมาชิกนับล้านคนได้ยังไง ก่อนที่เราจะเข้าใจพลังของ The Birth of the Nation เราจะย้อนเวลากลับดูสังคมอเมริกาในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ กันก่อน สงครามกลางเมืองเนี่ยจบลงไปแล้วเกือบ ห้าสิบ ปีก็จริง แต่สำหรับคนขาวในภาคใต้หลายคนเนี่ยบาดแผลและความรู้สึกพ่ายแพ้ยังคงฝังลึก พวกเขาสร้างเรื่องเล่าขึ้นมา เพื่อปลอบใจตัวเอง เรื่องเล่าที่เรียกว่า The Lost Cause หรืออุดมการณ์ที่สาบสูญ The Lost Cause คือการมองย้อนกลับไปในอดีตด้วยแว่นตาสีชมพู พวกเขาลบภาพความโหดร้ายของระบบทาสออกไป แล้วแทนที่ด้วยภาพของสังคมที่สง่างาม มีอารยะ และการเลิกทาสคือการทำลายวิถีชีวิตอันดีงามของพวกเขา นี่คือเรื่องเล่าที่สอนกันในโรงเรียน สร้างเป็นอนุสาวรีย์และฝังรากลึกในวัฒนธรรมคนใต้ และหลังจากสงคราม รัฐบาลกลางพยายามจะสร้างความเท่าเทียมในยุคที่เรียกว่า Reconstruction แต่ความพยายามนั้นก็ล้มเหลว เมื่อกองทัพฝ่ายเหนือถอนกำลังออกไป อำนาจก็กลับไปอยู่ในมือคนขาวทางใต้อีกครั้ง พวกเขาสร้างระบบใหม่ที่เรียกว่ากฎหมายจิมโคร ซึ่งเป็นการแบ่งแยกสีผิวอย่างถูกกฎหมาย และกดขี่คนแอฟริกันอเมริกันอย่างเป็นระบบ แล้วคูคลักซ์แคลนล่ะ หลายคนอาจจะคิดว่า เค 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 เนี่ยมีอยู่มาตลอด แต่ความจริงคือไม่ใช่เลยนะครับ เค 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 กลุ่มแรกที่ก่อตั้งขึ้นหลังสงครามกลางเมืองเนี่ยเป็นเหมือนกลุ่มก่อการร้ายใต้ดินที่ออกอาละวาดได้ไม่นาน ก็ถูกรัฐบาลกลางเนี่ยปราบปรามจนสิ้นซากในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ใช่แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ก่อนที่หนังเรื่องนี้เนี่ยจะออกฉาย เค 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 ในฐานะองค์กรระดับชาติเนี่ยมันไม่มีอยู่อีกแล้วนะครับ มันเป็นเพียงแค่ตำนาน เป็นความทรงจำที่เลือนลางของคนบางกลุ่มเท่านั้น ดังนั้นสังคมอเมริกาตอนนั้นเนี่ยจึงเปรียบเสมือนกองฟืนแห้งๆที่ถูกราดด้วยน้ำมัน ทั้งแนวคิด Lost Cause ที่โหยหาอดีต ความไม่พอใจต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคม และการเหยียดผิวที่ฝังรากลึก ทั้งหมดนี้เนี่ยกำลังรอแค่ประกายไฟเพียงครั้งเดียวเท่านั้น และประกายไฟนั้นก็กำลังจะมาในรูปแบบของม้วนฟิล์มภาพยนตร์ เมื่อ The Birth of the Nation ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า มันสร้างความสั่นสะเทือนไปทั่ววงการ ผู้ชมในยุคนั้นไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิต นี่ไม่ใช่แค่ละครถ่ายทำ แต่เป็นหนังมหากาพย์ความยาว สาม ชั่วโมงเรื่องแรกของอเมริกา ดี ดับเบิลยู Griffith ได้ใช้และสร้างสรรค์เทคนิคทางภาษาภาพยนตร์มากมาย ที่ทุกวันนี้เนี่ยกลับเรื่องพื้นฐานไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการใช้ close up เพื่อให้คนดูเนี่ยก็ถึงอารมณ์ของตัวละครอย่างใกล้ชิด การใช้เทคนิคตัดสลับเหตุการณ์เพื่อสร้างความระทึกใจขั้นสุด ไปจนถึงฉากรบขนาดมหึมา และดนตรีออเคสตราที่ปลุกเร้าอารมณ์ กริฟฟิธทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนไม่ได้กำลังดูหนัง แต่กำลังอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ และนี่คือจุดที่ทำให้มันอันตราย เพราะในขณะที่สมองคนเราเนี่ยกำลังตื่นตาตื่นใจกับเทคนิคเหล่านี้ จิตใต้สำนึกของคนดูเนี่ยก็กำลังซึมซับสารที่เป็นพิษร้ายแรงที่สุดเข้าไปโดยไม่รู้ตัว ข้อความของหนังเรื่องนี้เนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆ ที่ทำงานควบคู่กันนะครับ หนึ่ง การตีตราคนดำให้เป็นปีศาจ สอง การสร้างภาพ เค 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 ให้เป็นวีรบุรุษ หนังนำเสนอนักการเมืองผิวสีในยุค Reconstruction ว่าเป็นพวกป่าเถื่อน ไร้อารยธรรม ขี้เกียจ และไม่คู่ควรกับอำนาจที่ได้รับมา ฉากในสภาที่โด่งดังฉากนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอกย้ำภาพจำว่าคนดำไม่สามารถปกครองตัวเองได้ และการให้สิทธิพวกเขาคือความผิดพลาด และที่เลวร้ายไปกว่านั้น คือการสร้างภาพจำว่าชายผิวดำคือภัยคุกคามทางเพศต่อผู้หญิงผิวขาว ตัวละครกัสถูกนำเสนอในฐานะอสูรร้ายที่ตัณหาสูง จนนำไปสู่ฉากโศกนาฏกรรมที่นางเอกเนี่ยยอมตายดีกว่าถูกแปดเปื้อน ภาพนี้คือการปลุกปั่นความกลัวที่ฝังลึกที่สุดในใจคนขาวยุคนั้น และเมื่อมีผู้ร้ายเราก็ต้องมีพระเอกมาปราบ และพระเอกของหนังเรื่องนี้คือครูคลักซ์แคลน นักบิดเบือนประวัติศาสตร์อย่างสิ้นเชิง โดยนำเสนอว่า เค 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 คือกลุ่มอัศวินผู้กล้าหาญที่ลุกขึ้นมาเพื่อปกป้องผู้หญิงผิวขาว ปกป้องบ้านเกิด และทวงคืนความสงบเรียบร้อย กลับมาจากความวุ่นวายที่คนดำสร้างขึ้น และนี่คือฉากที่ทรงพลังที่สุด เมื่อกองทัพ เค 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 ควบม้าขาวเข้ามาช่วยตัวเอกในวินาทีสุดท้าย พร้อมกับดนตรีปลุกใจ กริฟฟิธไม่ได้แค่ทำให้คนดูยอมรับใน เค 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 แต่เขากำลังทำให้คนดูเชียร์และอยากเป็นเหมือนพวกเขา ด้วยพลังของภาพและเสียงที่ล้ำยุค The Birth of the Nation ได้เปลี่ยนกลุ่มก่อการร้ายที่เคยถูกปราบปราม ให้กลายเป็นอัศวินผู้กอบกู้ในจินตนาการของคนนับล้านทั่วอเมริกา และผลลัพธ์ก็เป็นไปตามคาด The Birth of the Nation ไม่ใช่แค่ประสบความสำเร็จ แต่มันคือปรากฏการณ์ มันกลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลในยุคนั้น ด้วยตั๋วเข้าชมราคาแค่ สอง ดอลลาร์ ซึ่งก็ถือว่าแพงแล้วในสมัยนั้น แต่ผู้คนก็ยังหลั่งไหลไปดูกันทั่วประเทศ มันคือหนังฟอร์มยักษ์เรื่องแรกที่แท้จริง และมันได้เปลี่ยนสถานะของภาพยนตร์จากแค่ความบันเทิงราคาถูก ให้กลายเป็นศิลปะที่ทรงอิทธิพล แต่สิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้อันตรายยิ่งกว่าเดิม คือการที่มันนั้นได้รับการรับรองจากอำนาจสูงสุดของประเทศ ประธานาธิบดีวูดโรว์วิลสัน ซึ่งเป็นนักประวัติศาสตร์และเพื่อนกับผู้เขียนนิยายต้นฉบับ ได้จัดฉาย The Birth of the Nation เป็นการส่วนตัวในทำเนียบขาว นี่คือภาพยนตร์เรื่องแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้รับเกียรตินั้น และตามคำบอกเล่าของผู้กำกับกริฟฟิธหลังดูจบ ประธานาธิบดีได้กล่าวประโยคที่ทรงพลังและน่ากลัวที่สุดประโยคหนึ่งว่า มันเหมือนการเขียนประวัติศาสตร์ด้วยสายฟ้า และสิ่งที่ผมเสียใจเพียงเดียวก็คือ ทั้งหมดนี้มันเป็นความจริงอย่างน่าเศร้า คำพูดเพียงประโยคเดียวจากประธานาธิบดีได้มอบความชอบธรรมให้กับเรื่องเล่าที่บิดเบือนของหนังเรื่องนี้ได้ทันที มันตอกย้ำให้คนขาวจำนวนมากเชื่อว่า สิ่งที่พวกเขาเห็นบนจอนั้นไม่ใช่แค่หนัง แต่คือความจริงทางประวัติศาสตร์ และแน่นอนไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วย ในขณะที่คนขาวจำนวนมากกำลังเฉลิมฉลอง องค์กรเพื่อสิทธิพลเมืองของคนแอฟริกันอเมริกันที่เพิ่งก่อตั้งได้ไม่นานอย่าง เอ็น เอ เอ ซี พี ก็ออกมาต่อสู้อย่างสุดกำลัง พวกเขาเข้าใจทันทีว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ศิลปะ แต่มันคือโฆษณาชวนเชื่อเพื่อความเกลียดชัง พวกเขาจัดการประท้วงทั่วประเทศ พยายามล็อบบี้ให้เมืองต่างๆเนี่ยแบนการฉายหนังเรื่องนี้ และพยายามต่อสู้กับการเล่าเรื่องที่เป็นพิษของมัน แต่เสียงของพวกเขาก็ถูกกลบด้วยกระแสความนิยมมันท่วมท้น The Birth of the Nation ได้สร้างสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบขึ้นมา มันได้ปลุกเร้าความกลัวและความเกลียดชังที่มีอยู่แล้วในสังคม มันได้มอบภาพวีรบุรุษที่จับต้องได้อย่าง เค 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 และมันยังได้รับการยอมรับจากผู้นำสูงสุดของประเทศด้วย เมื่อกองฟืนถูกจุดแล้ว และตอนนี้ก็มีชายคนหนึ่งที่พร้อมจะโยนคบเพลิงที่ลุกโชนเข้าไป เพื่อเปลี่ยนจินตนาการบนแผ่นฟิล์มให้กลายเป็นความจริงอันน่าสะพรึงกลัว ท่ามกลางกระแสความคลั่งไคล้ใน The Birth of the Nation มีชายคนหนึ่งที่ไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่ความบันเทิง แต่เขามองเห็นโอกาส ชายคนนั้นคือวิลเลียม โจเซฟ ซิมมอนส์ อดีตนักเทศน์และสมาชิกองค์กรพลดรภาพต่างๆ เขาคือคนที่รับแรงบันดาลใจโดยตรงจากภาพวีรบุรุษ เค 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 บนจอภาพยนตร์ และตัดสินใจว่าจะทำให้ภาพเหล่านั้นกลายเป็นความจริง ในคืนวันขอบคุณพระเจ้าปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ปีเดียวกับที่หนังออกฉาย ซิมมอนส์ได้นำพรรคพวกจำนวนหนึ่งขึ้นไปบนยอดเขาสโตนเมาน์เทนในรัฐจอร์เจีย และที่นั่นใต้แสงจันทร์และเปลวไฟจากไม้กางเขนที่ลุกโชน ซึ่งเป็นภาพที่เขานั้นหยิบยืมโดยตรงมาจากในหนัง ไม่ใช่จากประวัติศาสตร์ของ เค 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 กลุ่มแรก ซิมมอนส์ได้ทำพิธีสาบานตน และประกาศก่อตั้งองค์กรที่ชื่อว่า The Knights of the Ku Klux Klan หรือที่เราเรียกกันว่า เค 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 ยุคที่สอง ขึ้นมาอย่างเป็นทางการ จินตนาการบนแผ่นฟิล์มได้ถือกำเนิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงแล้ว ในช่วงแรกเนี่ยองค์กรของซิมมอนส์ยังมีขนาดเล็กมาก แต่เขามีเครื่องมือทางการตลาดที่ทรงพลังที่สุดในโลกในมือ นั่นคือ The Birth of the Nation เค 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 ยุคใหม่ใช้หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือและสมัครสมาชิกอย่างเป็นระบบ พวกเขาจะจัดฉายหนังรอบพิเศษ ควบคู่ไปกับการเดินขบวน และเปิดให้สมัครคนหน้าโรงหนัง ใครก็ตามที่เพิ่งเดินออกมาจากโรงด้วยอารมณ์ที่ถูกปลุกปั่นอย่างเต็มที่ ก็พร้อมจะเข้าร่วมกับวีรบุรุษในชีวิตจริงขึ้นมาทันที แล้ว เค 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 ยุคที่สองนี้ก็แตกต่างและน่ากลัวกว่ายุคแรกมาก มันไม่ได้จำกัดความเกลียดชังอยู่แค่คนแอฟริกันอเมริกันอีกต่อไป แต่ขยายเป้าหมายไปถึงผู้อพยพจากยุโรป ชาวคาทอลิก และชาวยิว ทำให้มันนั้นสามารถหาสมาชิกได้จากคนขาวโปรเตสแตนต์ทั่วประเทศ จากกลุ่มคนไม่กี่สิบคนบนยอดเขา ภายในเวลาไม่ถึงสิบปี เค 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 ได้เติบโตจนกลายเป็นองค์กรขนาดมหึมาที่มีสมาชิกกว่า สี่ ล้านคนทั่วประเทศ พวกเขามีอิทธิพลทางการเมืองอย่างสูง สามารถชี้เป็นชี้ตายทางการเมืองได้ และแทรกซึมเข้าไปในทุกระดับของสังคม จากองค์กรที่ตายไปแล้วเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่และน่าสะพรึงกลัว และทั้งหมดนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นมาจากภาพเคลื่อนไหวบนแผ่นฟิล์มเพียงเรื่องเดียว เรื่องราวของ The Birth of the Nation และการฟื้นคืนชีพของ Ku Klux Klan คือกรณีศึกษาที่น่ากลัวที่สุดบทหนึ่งในประวัติศาสตร์ ถึงพลังของสื่อและศิลปะในการชี้นำสังคม มาสอนเราว่าภาพยนตร์เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่กระจกที่สะท้อนความเชื่อที่มีอยู่แล้วในสังคม แต่ในบางครั้งมันสามารถกลายเป็นค้อนที่ทุบสร้างและหล่อหลอมความเป็นจริงขึ้นมาใหม่ได้ The Birth of the Nation ไม่ได้แค่เล่าเรื่องวีรบุรุษ เค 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 แต่มันได้สร้างภาพลักษณ์วีรบุรุษนั้นขึ้นมาใหม่ทั้งหมด มันมอบชุดความคิด สัญลักษณ์ และความชอบธรรมทางประวัติศาสตร์ที่บิดเบือน ให้กับองค์กรแห่งความเกลียดชังที่ตายไปนานแล้ว จนสามารถฟื้นคืนชีพกลับมาได้อย่างยิ่งใหญ่กว่าเดิม แม้ว่า เค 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 ยุคที่สอง จะเสื่อมอำนาจลงไปในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แต่มรดกที่ The Birth of the Nation ได้ทิ้งเอาไว้ยังคงอยู่ ภาพจำที่บิดเบือน ความเกลียดชังที่ถูกปลุกปั่น และรอยร้าวทางสังคมที่มันสร้างขึ้น ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของบาดแผลในประวัติศาสตร์อเมริกาที่ยังไม่เคยจางหายไป The Birth of the Nation อาจเป็นเพียงภาพยนตร์เงียบขาวดำจากอดีต แต่เสียงตะโกนของมันยังคงดังก้องอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ มันเป็นเครื่องเตือนใจที่สำคัญที่สุดว่า เรื่องเล่าที่เราจะเลือกเชื่อ และเลือกที่จะสร้าง มันมีพลังมากกว่าที่เราคิดเสมอ